อันนี้พี่เบสตัดให้ครับ
เออพี่เบสไหน
พี่เบส บ้านคำตนานะครับ
โอ้พี่เบสตัดให้
ครับ
โอ้เหมาะสมกับตัวเองนะเนี่ยผมทรงนี้ หล่อนะครับ จะเล่นแรงไปหน่อยก็เลยเหงื่อไหลขย้อยครับ ครับครับ ของขวัญ ของขวัญวันนี้มาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงฝันถึงแม่ที่เสียชีวิตไหม ฝันไหมลูก ไม่ฝันเลย ฝันไหม ฮะไม่ฝัน ฮะทำใจได้หรือยังใจน้อยๆนี่เอ้าแม่คุณยายถือกำกำปั้นสิกำกำกำนี่หัวใจตัวเองเท่านี้เข้าใจไหมลูก นี่มันอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะต้องแข็งแรง นะ มันจะต้องเข้มแข็งนะคะ สู้สู้ สู้ไหมลูก สู้ ไม่ร้องไห้นะคะ เพื่อนๆมาปลอบใจหน่อย เพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยของขวัญมาปลอบใจหน่อย ได้กำลังใจจากเพื่อนหน่อย กอดกันกอดกันลูกเอ้ยกอดกันนะคะ กอดกันลูกกอดกันนะคะ ให้กำลังใจเพื่อน คุณแม่เสียชีวิต ไม่เป็นไรลูกเพื่อนยังรักเสมอ เข้าใจไหมคะลูก รักกันรักกันนะคะ รักกันลูก นี่แหละเขาเรียกว่า เรื่องราวของชีวิตครับครับลูกรักทุกคนนะคะ นี่รักทุกคนทำไมปอไหนแล้วลูกปีนี้
ป.3
โอ้ยโตเป็นสาวแล้ว จะสูงกว่าคุณยายแล้ว ตั้งใจเรียนไหมคะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้แบงค์หัวหน้าทีมเหรอลูก ฮะหัวหน้าแก๊ง เออรักกันลูกรักกันทุกคนรักกันนะคะ ความรักยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่าทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ดีมากลูกดีมาก <laughs> เป็นไข้เหรอลูก <laughs> เป็นไข้หรือยัง สวัสดีครับยายหรือยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ใจจ่อย ใจจ่อยผอมๆเอาแม่บ้านสู้สู้